ไม่ได้ไม่ได้เลยครับเลยจ้านะครับ
นายกออกก็ร่วงแล้ว
เราไว้เปล่า
ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องมาด้านหน้ามาเจอกันดีกว่าไม่ใช่เลยนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยจ้านะครับ
เล็กสูงเลย
ใช้ไม่สายพี่ ที่เขาบอก
ด้วย
ติดจัด
สูงหน่อย
อยู่ดีไม่บ้าดี พอแล้ว
ได้เห็น
หาแต่เรื่อง
ไม่ตีแล้วพี่เล็ก
มีคนมาก เขาจะไม่เข้าไปสองไหนมันจะหาย
มานะคะพวกเรามารวมกันแล้วมา มาน่ารักน่ารักมาเร็วค่ะมาเริ่มเลยเริ่มเลยเลย มาเลยค่ะมาเลยค่ะรวมตัวกันจะได้พักท่านนายกนะคะเพราะว่าที่นายกด้านหน้าใกล้ๆกันนะเดี๋ยวไม่หลอกดีๆนะเดี๋ยวเข้าพวกเราเราเป็นดาราแล้วมาข้างหน้าค่ะเดี๋ยวเข้า นะเดี๋ยวเราสวยก่อนไปเลยนะไปเดี๋ยวเข้า เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้นะนี่เวทีของเรานะเพื่อนๆนะเราก็มานั่งทักทายให้ท่านนะคะรู้ว่าบางคอแหลมยานาวาเราอบอุ่นและน่ารักขนาดไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่มาชมการไลฟ์สดค่ะผ่านช่อง
ใช่ไหม
ไอเอ็นเอ็น Channel ของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ชุมชน
ค่ะ
เมืองอยู่ดีนะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่เขตบางคอแหลมนะคะ
พูดครับมาด้านหน้านี้นะครับเป็นหัวนายก
คุณผู้ชม โดยวันนี้นะคะก็มีในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะนำโดยแกนนำของพรรคเพื่อไทยแคนดิเดต
จ้าที่มา เรียนเชิญจ้ะ
นายกรัฐมนตรีนะคะที่
เดี๋ยวจะได้ถามผู้เดียวเรา
มาลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนนะคะ
นะครับเชิญด้านหน้า
ก่อนที่จะมี การเลือกตั้งในวันที่
ขอเสียงต้อนรับศาสตราจารย์ดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์
8 กุมภาพันธ์นี้นะคะคุณผู้ชม
คุณสุริยะวงศ์รุ่งเรือง
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะในการลงพื้นที่นะคะ
คุณสุรปานมรวิภา ท่านอยู่กับวงศ์เรื่องเรือง คุณนักพงษ์แสนมณี
ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็เดินทักทายพี่น้องประชาชนนะคะคุณผู้ชม
ตรงนี้เดี๋ยวเปิดให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดให้ด้วยนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตตรงนี้เลยครับ โอเคเอาภาพ
ค่ะนี่นะคะก็มีการถ่ายภาพกับประชาชนนะคะคุณผู้ชม ได้มีการไป นั่ง ถ่ายรูปกับคุณป้านะคะ
นายกช่วยคนจน นายกช่วยคนจน เดี๋ยวทำให้เปิดนะครับขออนุญาต คุณป้ายืนตรงนี้ป้ายืนตรงนี้
ค่ะวันนี้นะคะก็มาพร้อมกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีผู้สมัครนะคะเขตบางคอแหลมนะคะคุณผู้ชมที่ก็มาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ชุมชนเมืองอยู่ดีนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจะไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงเย็นก็จะมีการ ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่นะคะที่สนามกีฬาเทพหัสดินคุณผู้ชม จ้ามาไม่ให้อาจารย์หน่อย
มาอยู่นี่มาอยู่นี่เดี๋ยว ไม่อยู่นี่ครับไม่
ค่ะเดี๋ยวจะมีการพูดกับประชาชนด้วยนะคะคุณผู้ชม
บัตรสีชมพูเบอร์ บัตรสีชมพูเบอร์ โอ้โหเบอร์ โอ้โหเบอร์ ขอเสียงปรบมือให้กับศาสตราจารย์ดรยศ ว่าที่นายกรัฐมนตรี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านครับ ทุกท่านมาเป็นตัวเราพี่น้อง เนี่ยครับคือของตอนนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ที่นะครับวันนี้พร้อมประกาศที่ครับ ผมขอเป็นนายกรัฐมนตรีของชาวบ้านบางแหลมทุกคนครับพี่น้องครับ ที่นี่มีความสวยงามมีเกียรติภาพ เรื่องนี้ไม่พบปะ พ่อแม่พี่น้องหลายท่าน อาจจะรอความฝันต่อที่เราได้พัฒนาประเทศไทย อากาศเราดีขึ้นเศรษฐกิจเราดีขึ้นการท่องเที่ยวก็มา ปากท้องก็ ดีขึ้น นี่ครับแน่นอนครับว่าในครั้งนี้ เราเข้าไปเริ่มทันทีแก้หนี้ทั้งระบบแล้วก็แม่พี่น้องครับดีไหมครับ พี่น้องครับแน่นอนครับหลายคนตรงนี้มีผู้สูงอายุเยอะนะ ถ้าผู้สูงอายุเต็มที่แล้วไม่เสีย100,000 บาทนะครับจบ ได้เลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ด้วยการค้าขายเรามีความพอใจทำครับพ่อแม่พี่น้องครับเรากระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลมาแต่70พี่น้องจ่าย30ปีนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับทีนี้ทางแขวงมีเป็นที่สุด ผมรู้จักกับพี่ตู่เนี่ยมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ไม่เคยต่อสู้หาเสียงแต่วันนี้อาจจะไม่มีใครรู้จักผมมากนะ ปู่เป็นคนเก่ง ศึกษาภาษาในแต่ละที่ จบปริญญาเอกเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจธุรกิจจากสวิตเซอร์แลนด์และวันนี้เขาพร้อมที่จะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องบางคอแหลมทุกคนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้มีหลายที่ที่ต้องการทั้งสวนสาธารณะที่ทำมาหากินต่างๆพรรคเพื่อไทยเข้าไปครั้งนี้จะดูแลให้พ่อแม่พี่น้องอย่างดีที่สุดครับเพื่อบางคอแหลมของเราครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่ท่านหัวหน้าหนิมได้มาเดินที่นี่หลายครั้งแล้วและเรามีการพูดคุยกัน หลายคนวันนี้ยังขาดโอกาสหลายคนติดเตียงอยู่พี่น้องครับและครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเรามีโครงการที่จะหาเงินเข้ามาในประเทศไทยอย่างน้อยเพิ่มเติมให้ได้100,000 ล้านนี่คือการดูแลชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนี่คือการเข้าถึงความเท่าเทียมกันนี่คือสาธารณสุขและนี่คือการศึกษาของพ่อแม่พี่น้องทุกคน พี่น้องครับแน่นอนครั้งนี้เราบอกว่าเรื่องการศึกษาสาธารณสุขต้องดีที่สุดเรารวมข้อมูลทุกอย่างเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละคนบางคอแหลมต้องดีขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องขอปู่เป็นที่สุดเข้าไปกับผมได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง
ยกมือมา
ต้องปู่มา
มา
ปู่มา
มา มา
พี่น้องครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันผมพร้อมแล้วที่จะเข้าไปกับเป็นที่สุดในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบบางคอแหลมต้องดีขึ้นครับพี่น้องครับ
มันได้นายกเพนนายกเพนนายกเพน
พี่น้องครับ เหลืออีก2 วันเท่านั้นพี่น้องช่วยตุ๊ตู่หาเสียงด้วยกันได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องช่วยกรมหาเสียงทั้ง33 เขตให้ผมได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับและด้วยจิตวิญญาณความมุ่งมั่นความตั้งใจในครั้งนี้ผมจะทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคได้ตุ๊ตู่เข้ามาดูแลคนบางคอแหลมได้ยศนันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่33ของกรุงเทพมหานครครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะทางคุณยศชนันนะคะก็ได้มีการกล่าวกับประชาชนขอคะแนนเสียง
พ่อแม่พี่น้องคะ
นะคะ
ขอเสียงให้นายกเชิญหน่อยค่ะ ตุ๊กตู่มา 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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งสีสันที่เราเห็นนะคะจากการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีพวงมาลัยที่หลากหลายนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าพวงมาลัยที่มีการมอบให้กับทางคุณยศชนันนะคะแล้วก็แกนนำของพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็จะเห็นว่า มีเป็น อาหารเป็นของกิน พวงมาลัย หิว นะคะก็มีการมาพูดกับประชาชนขอคะแนนเสียงนะคะช่วยผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณผู้ชม เขตบางคอแหลมค่ะ
อันนี้แกกลับแล้วใช่ไหม กลับแล้วเพราะว่าต้องไปที่อื่นอีก
อาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์เข้าคูหาการเพื่อไทย อาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์เข้าคูหาการเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยที่นำโดยคุณยศชนันนะคะก็ได้มีการไปสักการะนะคะ ที่สะพานพุทธนะคะ1จุดแล้วก็มีมาที่ อนุสาวรีย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการกล่าวปราศรัย บนเวทีย่อยเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะมีการปล่อยขบวนคาราวานหาเสียงนะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็มีการหาเสียงทั่วกรุงเทพมหานครนะคะและในช่วงเย็นค่ะก็จะมีการปราศรัยใหญ่ซึ่งเป็นเวทีสุดท้ายนะคะที่สนามกีฬาเทพหัสดินนะคะก็จะอยู่ใกล้กับบริเวณ BTS สนามกีฬาแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมโดยงานนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็จะมีการนำของพรรคเพื่อไทยนะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นกล่าวเวทีปราศรัยค่ะและ วันนี้นะคะนอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะก็มีพรรคต่างๆนะคะที่เป็นพรรคหลักๆที่ก็จะมีการกล่าวปราศรัยนะคะบนเวทีใกล้ๆกันเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังมีพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะอันนี้ค่ะก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะคะเพราะว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญนะคะซึ่งการเลือกตั้งในรอบที่แล้วนะคะแม้ว่าสสส่วนใหญ่นะคะ32 เขตเป็นของพรรคประชาชนแต่การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมหลายพรรคค่ะก็ปักหมุดนะคะเพื่อหวังที่จะชิงเก้าอี้สสในพื้นที่กรุงเทพมหานครอันนี้ก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะคะว่าในแต่ละพรรคนะคะจะได้จำนวนสสมาเพิ่มเท่าไหร่และในส่วนของพรรคประชาชนจะเสียพื้นที่ไปเท่าไหร่เพราะอย่างที่เราบอกไปค่ะว่ากรุงเทพมหานครถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะคะ มีสสทั้งหมด 33 เขตนะคะและก็ยังมีในพื้นที่ภาคอีสานอีกเหมือนกันนะคะซึ่งหลายพรรคค่ะก็มีการตั้งเป้านะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะได้จำนวนสสให้มากที่สุดอย่างน้อยๆนะคะก็ต้องให้ได้เกิน 150 ที่นั่งนะคะหรือ 200 ที่นั่งเพื่อที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็ได้มีการไปทัวร์พื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือรวมไปถึงภาคต่างๆนะคะซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวันช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็มีการไปทัวร์ในส่วนของภาคอีสานซึ่งทางคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์นะคะก็ ยังคงขอคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็หวังค่ะว่าจะได้เป็นนายกคนที่ 33 ค่ะซึ่งคุณผู้ชมคะ ตอนที่เราเดินเข้ามานะคะก็มีพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ก็มาสะท้อนถึงปัญหาให้กับทาง คุณยศชนันนะคะก็มีการบอกด้วยค่ะว่าพรรคการเมืองหาเสียงแล้วก็ขอให้ทำตามในสิ่งที่หาเสียงอย่าให้เข้าของแพงนักเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนนะคะอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนระหว่างที่มีการลงพื้นที่หาเสียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ และอย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะคะก็มีนโยบายสำคัญในหลายด้านนะคะแล้วก็ยังมีการชูในเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายหลักนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจใน3ด้านนะคะทั้งภาคการเกษตร SME การท่องเที่ยวซึ่งในส่วนของการเกษตรค่ะพรรคเองนะคะก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา3ปีวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทรวมไปถึงนโยบายล้างหนี้วัยเกษียณวงเงินต่ำกว่า 100,000 บาทให้กับธนาคารของรัฐและจัดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยปิดหนี้นอกระบบด้วยค่ะส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็ถือว่าสำคัญนะคะสำหรับประเทศไทยซึ่งทางพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็มองเกี่ยวกับเรื่องของทุนวัฒนธรรมนะคะของแต่ละพื้นที่และพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็ต้องการที่จะผลักดันให้การท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่นะคะเป็นการสร้างรายได้ใหม่ให้แต่ละจังหวัดนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการกระจายอำนาจด้วย ซึ่งการกระจายอำนาจก็ถือเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารประเทศซึ่งพรรคเพื่อไทยเองนะคะก็หวังที่จะลดในส่วนของอำนาจส่วนกลางและเพิ่มอำนาจให้กับส่วนท้องถิ่นให้สามารถบริหารจัดการทั้งระบบการคมนาคมรวมถึงการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งด้วยตนเองเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากนะคะรวมไปถึงนโยบายต่างๆนะคะก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะนโยบายต่างๆจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ทางคุณยศชนันนะคะก็ขอโอกาสนะคะในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่33ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นในทุกๆเวทีนะคะก็จะมีการขอโอกาสนะคะให้ประชาชน ให้โอกาสพรรคเพื่อไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของนโยบายด้านเศรษฐกิจนะคะอย่างคุณพิชัยนริธพันธ์นะคะก็เคยมีการพูดให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะมีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนโยบายที่จะต้องเร่งทำนะคะทางการแก้เรื่องของปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้สินครัวเรือนที่สูงขึ้นเกือบ 90% ของ GDP นะคะที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนกันอย่างมากเพราะ ที่ผ่านมานะคะแม้ว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะสามารถทำให้แต่ภาพรวมทางเศรษฐกิจไทยเองค่ะก็ฟื้นขึ้นมาโดยในปี 2568 ค่ะในส่วนของการส่งออกนะคะมีเพิ่มขึ้นได้ถึง ร้อยละ 12.93 นะคะแล้วก็ในส่วนของการส่งเสริมการลงทุนนะคะก็พุ่งไปอยู่ที่ 1.87 ล้านล้านบาทนะคะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ประชาชนยังไม่ได้รู้สึกว่ามันดีขึ้นทันทีเพราะหนี้ยังมีอยู่สูงนะคะดังนั้นนะคะในเรื่องของนโยบายการแก้หนี้จึงเป็น ความสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องมีการช่วยประชาชนทั้ง 5 กลุ่มซึ่งหากสามารถแก้ในเรื่องนี้ได้นะคะเศรษฐกิจก็จะขยายขึ้นอีกและก็จะต้องมีการเร่งให้การส่งออกแล้วก็การลงทุนมากขึ้นด้วย ซึ่งหาก การส่งออกและการลงทุนขยายตัวในระดับที่สูงนะคะแบบนี้อีกหลายปีค่ะเศรษฐกิจไทยก็จะฟื้นอย่างแน่นอนค่ะและยังมีการพูดถึงเรื่องนโยบายอีกนโยบายหนึ่งก็คือในเรื่องของนโยบายเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนเนี่ยก็ทางคุณวิชัยได้มีการอธิบายด้วยนะคะว่านโยบายนี้เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดในการหาเงินเก็บภาษีแวตให้ได้มากที่สุดโดยไม่ต้องขึ้นอัตราภาษีแวตในหลายประเทศนะคะก็ทำประสบความสำเร็จมาแล้วโดยเฉพาะในประเทศไต้หวันที่สามารถเก็บภาษีแวตได้เพิ่ม 15-20% ต่อปีนะคะมีพรรคอื่นเสนอแนวคิดหวยใบเสร็จซึ่งก็ต้องใช้เงินมากกว่า แต่คนไม่เข้าใจนะคะแล้วก็นโยบายเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนเนี่ยประชาชนเข้าใจได้ทันทีและเชื่อว่าโดนใจประชาชนมากในเรื่องของค่าแรงค่าจ้างนะคะทางพรรคเพื่อไทยก็เชื่อว่าถ้าหากประเทศไทยเนี่ยสามารถสร้างอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงได้ ทั้งในส่วนของพลังงานสะอาด EV อิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็ Data Center หรือ AI นะคะค่าแรง ก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเมื่อไทยเป็นประเทศรายได้ที่สูงประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นแรงงานมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ทุกอย่างนะคะก็จะเกิดการฟื้นตัวค่ะ และนอกจากนี้นะคะทางคุณวิชัยยังเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาษีทรัมป์ด้วยนะคะเป็นที่ทราบอยู่แล้วนะคะว่ารัฐบาลเพื่อไทยเป็นผู้ไปเจรจาทำให้ภาษีทรัมป์เนี่ยลดลงจาก 36% เป็น 19% ซึ่งเท่ากับประเทศคู่แข่งทำให้การส่งออกของไทยนะคะยังคงรักษาระดับได้ขนาดเดือนกันยายนนะคะยังขยายตัวได้ 19% แล้วก็เดือนธันวาคมขยายตัวได้ 16% นะการส่งออกทั้งปี ของปี 2568 ค่ะขยายตัวได้ 12.93% หลังจากปี 67 ค่ะขยายตัวได้เพียง 5.4% ทั้งนี้นะคะต้องให้เครดิตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงเหล่าอธิบดีแล้วก็ทีมงานนะคะที่มีการทำงานอย่างหนักด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ นโยบายด้านเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นความเคลื่อนไหวในการหาเสียง ซึ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้ายเหลือเวลาเพียงอีก 2 วันนะคะ ก็จะหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการหาเสียงในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะ ส่วนในช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีการจัดเวทีปราศรัยใหญ่นะคะ ที่สนามเทพหัสดินนะคะ ใกล้กับ BTS สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ